กินตับเลยผม
ไหนไหนปากมันอยู่ตรงไหน
ไม่เชื่อ ปากตุ๊กแกนะอาปากแล้วเออดูนะ
เพราะนี่ปากตุ๊กแก
เชื่อไหมพอว่าตุ๊กแกกับงูเขียวมันจะอาปากนี่ แล้วกินตับเสร็จมันก็ไป
นั่นแหละเขาว่างั้นแหละ อันนี้ปากงูเขียวแย่เข้าไปในปากตุ๊กแก มันจะเข้าไปกินตับดำๆเนาะ
ครับมันกินตับมัน กินเสร็จมันก็ปล่อย
เอาให้ชัดๆเลยเนี่ย
ชัดชัดโอ้ผมก็ไม่
พอกินเสร็จแล้วก็กลับเนาะ
กลับกลับแล้วกินเสร็จก็กลับครับผม
ไอ้ตุ๊กแกขี้แตก
ตุ๊กแกอ้าปากให้หนู
เพราะมันขี้แตกเลย
อ๋อมันล้วงกินอ่ะมันไม่ตายหรอกมันก็ไปตาย
เออ เนี่ย เอาให้ชัดๆเลยเอา ไม่เคยเห็นเนี่ย
นี่
นี่มันคาบปาก
อันนี้มันเป็นธรรมชาติของ
เป็นธรรมชาติใช่ไหม
ครับธรรมชาติ
ที่ว่างูเขียวกินตับตุ๊กแกนี่นั่น
ใช่ใช่
นั่นใช่อะไรมันวะเนี่ย คาบปากอยู่ยังไม่ล้วงเข้าไป
ไอ้มันล้วงมันเอางูเอา
ก็มัน ไอ้งูเขียวมันกลัวเหม็นขี้ตุ๊กแกเลยรัดให้ไอ้ขี้แตกก่อน
ใช่ไหม
ครับ แล้วก็ล้วงเนี่ยมัน
อ๋อ ให้ขี้ตุ๊กแกออกก่อน
ใช่
แล้วก็จะได้ เอาหัวเข้าไปในท้องตุ๊กแกเลยใช่ไหม
กำลังเข้าไป
อืม
ดูเด้อพี่น้องเด้อใจจะตีเป็นเลขอะไรก็ดูเอาเด้อ
ชื่อเรื่องจริงผมมันนี่แหละตัวใหญ่ขนาดไหนตัวเล็กขนาดไหนมันก็กินอ้าปากกินนี่แหละแล้วก็ไป กินล้วงเสร็จแล้วมันก็กลับ
อืม
นี่เห็นไหมมาหมุ
เห็นแต่เขาถ่ายลงทีวีอะไรเงี้ยออกข่าวกันเป็น
นี่แหละนี่แหละ
ใช่ไหม
นี่เรื่องจริงเลยพอเห็นนี่แหละ
เห็นไหมนี่
เอาชัดๆหน่อย อ่ะ จะไปกวนมัน
มันไม่กวนหรอกเดี๋ยวมันก็ไปของมัน
งูเขียวกินตับตุ๊กแก